เจริญพรญาติโยม วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด โอ้โห ช่วงนี้ อากาศร้อนมาก ถึงร้อนมากๆ <laughs> เรียกว่าเป็นอากาศที่ ร้อนเลย เป็นเมษาหน้าร้อน เลยมี ธรรมะร้อนๆมาคุยแลกเปลี่ยนความรู้สึก หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อจะได้เป็นประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อย สำหรับผู้ที่สนใจ ใฝ่ในธรรม เรียกว่าเป็นธรรมะร้อนๆเออ แล้วก็บวกด้วยความรุนแรงเอออากาศมันร้อนครับก็ต้องมีธรรมะร้อนๆมาฝากนั่นเอง เออ วันนี้อยากจะบอกว่า <laughs> เออ หลวงตา นอน เออคิดว่าถ้าหลวงตานอนเนี่ยถือว่าเป็นความชั่วเออ หลวงตาที่นอนนี่ครับ นอนมากๆนี่ถือว่าเป็นความชั่ว แต่ว่าถ้าใครตื่นมาเล่นเกม มันชั่วกว่าหลวงตา <laughs> เออไม่มีเรื่องอะไรจะพูดพูดเรื่องนี้ดีกว่า อืม ธรรมะสนุกสนุกเล่นเล่นต้อนรับอากาศร้อน อ่าบ่อยครั้งครับที่ อ่า พูดถึงเรื่องการนอน ก็เรียกว่าการนอนเนี่ยหลวงพ่อพุทธทาสเคยพูดเลยบอกว่าการนอนเนี่ยถือว่าเป็นความชั่วแต่ว่าถ้าเราตื่นมาทำชั่ว กลับไปนอนดีกว่าเออแสดงถึง อาการที่เรานอนกับเราตื่นเนี่ย ถ้าเราตื่นมาไม่ทำอะไรก็ไม่เป็นไรครับถ้าเราตื่นมาแล้วทำชั่วเนี่ยนอนเนี่ยจะ ชั่วน้อยกว่าอ่าอาตมาก็เคยเคยได้ยินตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสแล้วอาตมาก็เคยพูด อ่า เคยพูดให้พระบางองค์ท่านฟังท่านก็ไม่เห็นด้วยหรอกครับ มันท่านบอกว่านอนเนี่ยเป็นความชั่วเออเนี่ยรับได้แต่ว่าตื่นมาทำชั่วเนี่ยท่านบอกว่าตื่นมาทำชั่วดีว่าดีกว่าการไปนอนเอานั่นเป็นความ เป็นความเห็นของท่านแล้วกันเออก็เจริญพรท่านไปเออ แต่ว่าอาตมาก็ยก ยกข้อความนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นจุด จุดประเด็นแห่งความร้อนว่าหลวงตา นอนถือว่าเป็นความชั่วแต่ว่าถ้า ใครตื่นขึ้นมาเล่นเกมมันชั่วกว่าหลวงตาเออ เออจุดประเด็นดีเออ บางที เอาเอาแล้วถ้าข้อนี้ล่ะถ้าหลวงตานอนดูลมหายใจเออ นอนดูลมหายใจมั่ง นอนรู้สึกตัวขยับแขนขยับขารู้สึกตัวรู้ แต่นอนอยู่ เออ กับ คนที่นั่งสมาธิ เออ กับคนที่นั่งสมาธิแล้วหลับบ้าง ฟุ้งซ่านบ้าง เออ แล้วไม่รู้สึกตัว เออ ใครมันมีประโยชน์มากกว่ากันครับ ระหว่างหลวงตานอนดูลมหายใจ นอนรู้สึกตัว อยู่กับคนที่นั่งสมาธิ แต่นั่งหลับบ้าง นั่งฟุ้งซ่านบ้าง นั่งแบบลืมเนื้อลืมตัวบ้าง ใครมีประโยชน์มากกว่ากัน เอ่อ สำหรับผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรม ลองไปพิจารณาดูนะครับ วันนี้ธรรมะ มันเป็นเรื่องของอากาศร้อนนั่นเอง <laughs> ก็เลยมีธรรมะร้อนๆมาฝาก ให้ต้องเก็บไปคิด ทั้งเรื่องการ นอนเป็นความชั่วกับการตื่นมาทำชั่วนี้อะไรมันชั่วกว่ากัน ลองไปพิจารณาดู แล้วก็ถ้าหลวงตานอนดูลมหายใจนอนรู้สึกตัวกับคนที่นั่งสมาธิ เออ นั่งท่าดีเลย นั่งสมาธิแต่ว่าหลับบ้าง บางคนก็นั่งฟุ้งซ่านบ้าง อะไรมันมีประโยชน์กว่ากัน เออ แต่แต่ว่าที่สำคัญต่อไปก็คือ อาตมาบอกว่าการปฏิบัติธรรมการเจริญวิปัสสนา การเจริญภาวนาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย เราต้องมีสติครับ เราต้องสติเพื่อทำให้รู้จักจิตของตนเอง อ่า สำคัญครับ การที่มีความรู้สึกตัวหรือว่ามีสติเนี่ย เราจะรู้จักจิตใจของตนเอง ว่าจิตใจของตนเองเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดหรอครับ สำคัญมากกว่าคำพูดและการกระทำด้วย เพราะจิตใจเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ บางทีคำพูดเนี่ยเราอาจจะเสแสร้งดัดจริตได้ หรือว่าตกแต่งคำพูดขึ้นมาได้ให้ไพเราะอ่อนหวาน เป็นที่น่าเคารพเชื่อฟัง เออ เป็นคำพูดที่ดีๆ คำพูดที่ไพเราะ ตรงนี้ เราสามารถดัดแปลง หรือว่าแก้ไข หรือว่าฝึกเอาได้ แม้แต่การกระทำครับ อืม การกระทำทางกาย อย่าเป็นการลุกเหินเดินนั่ง อืม การเยื้อง การย่าง อืม การลุกการนั่งเนี่ย เรียกว่าการกระทำทางกายเนี่ย เราสามารถ ฝึกเอาได้ครับ มันก็ยังไม่สำคัญเท่ากับจิตใจ ทำไมอาตมาพูดอย่างนั้นว่า จิตใจสำคัญ ก็เราลองหันกลับมาดูจิตใจแล้วครับ ว่าจิตใจเรารู้สึกอย่างไร เออ ยังกับมีอารมณ์เข้ามากระทบกับจิตใจเราเนี่ย คำพูดการกระทำเราอาจจะเสแสร้งได้ครับ แต่ว่าจิตใจเราเนี่ย ขณะที่เราเห็น รูปสวยๆเนี่ย เออ เราอาจจะ เอ่อ ทำเป็นพูดดีอะไรก็ได้ เออ หรือว่าเราทำเป็นไม่สนใจก็ได้ แต่ว่าจิตใจเราสิครับ สำคัญว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรกับรูปนั้น เออ จะเป็นรูปสวยรูปไม่สวย นั่นแหละครับ แล้วก็ความรู้สึกที่เกิดจากรูปสวยกลิ่นหอมอย่างเนี้ย หรือว่าการสัมผัสอะไรต่างๆก็แล้ว ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้ง ทุกอย่างเมื่อเกิดการสัมผัสขึ้น เราต้องมาดูจิตใจเราครับ บางทีคำพูดการกระทำของเราเนี่ย มันสามารถตกแต่งดัดจริตได้นั่นเอง เราอาจจะสร้างภาพได้ โอ้ยิ่งยุคนี้สมัยนี้ ก็ต้องอยู่สู่ยุคของการ สร้างภาพเลย เออ บางคนสร้างภาพเก่งครับ เป็นที่น่าเคารพนับถือของคนทั่วไป เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป แต่จิตใจเป็นอย่างไร เออ เราไม่รู้ เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงแล้ว จิตใจเป็นยังไง เราไม่รู้ ฉะนั้นสิ่งที่อาตมาอยากจะบอกก็คือ ให้เรา รู้จัก ฝึก สติความรู้สึกตัวให้เป็น แล้วเราอย่าเห็นจิตใจเราเลย ว่าเราเป็นอย่างไร เออ เรียกว่าถ้าเราเจริญสติให้เป็นเราอย่าระลึกชาติได้ครับ เออ อย่างกับอาตมาก็บอกตรงเลยว่าระลึกชาติได้ <laughs> เออ ไม่ต้องฟ้องอาตมานะครับ ให้ปาราชิก เดี๋ยวอย่ายุ่ง สิ่งที่อาตมาระลึกชาติก็คือระลึกชาติชั่วของตนเองได้นั่นเอง คือบางครั้งเราระลึกถึงสิ่งที่เราทำมา ในสิ่งที่ไม่ดี ได้นั่นเอง เขาเรียกว่าระลึกชาติ ระลึกชาติชั่วๆ คือสิ่งที่ตนเองทำชั่วมา นั่นก็เรียกว่าการระลึกเหมือนกัน ระลึกชาติชั่ว ระลึกสิ่งที่ตนเองได้ทำมา มีความสำคัญนะครับ นะ เพราะว่าบางคนเนี่ย พูดผิดทำผิด แต่ว่าไม่เคย ระลึกได้เลย เออยังคิดว่าตัวเองทำถูกพูดถูกคิดถูกเออนี่ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างรุนแรงเลย ตกนรกอเวจีแน่นอนเลยแต่ว่าคนถ้าเจริญสติแล้วจะระลึกชาติได้ครับระลึกว่าเราเคยทำดีทำชั่วมาเนี่ยจะรู้อ่าทำไมต้องระลึกชาติได้ทำไมยิ่งระลึกชาติชั่วได้เนี่ยทำไมถึงมีความจำเป็น หรือว่ามีข้อดี ก็เราจะได้แก้ไขตนเองครับเพราะว่าจากประสบการณ์ การใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมของอาตมาเห็นว่าคนเราเนี่ยการที่จะรู้จักมองตนเอง มองเห็นความผิดของตนเองได้นั้น ถือว่าเป็นประโยชน์ครับ เพราะว่าเมื่อใดที่เรามองเห็น ความผิดของตนเอง แล้วเราก็จะ พยายามแก้ไข ถ้าเราคิดว่า สิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนี้ไม่ดีเราก็จะหาวิธีแก้ไข หรือว่าบางทีถ้าเราระลึก ชาติชั่วของเราได้เราก็จะ มีปัญญาแก้ไขในการต่อไปไม่ให้กลับไปทำชั่ว เช่นนั้นนั่นเอง นี่ก็เรียกว่าเป็น ธรรมะร้อนๆเพราะว่าในโลกของปัจจุบันหรือโลกของความเป็นจริง คนเราบางทีชอบไป ดูคนอื่น ชอบไปจับผิดคนอื่นชอบไปเพ่งเล็งโทษคนอื่นแต่ไม่เคย กลับมามองที่ตนเอง ฉะนั้นสติ สำคัญนะครับ คือการกลับมามองตนเอง เราไม่ต้องไปดูคนอื่น ให้มันมาก ดูคนอื่นมันไม่มีประโยชน์หรอกครับติคนอื่น มองเห็นความชั่วของคนอื่นนะไม่สำคัญเท่าไหร่ครับแต่ว่าการที่มองเห็นความชั่วของตนเอง ความไม่ดีของตนเองนี่แหละครับสำคัญที่สุด ฉะนั้นมีสติระลึกให้ได้นะครับระลึกชาติให้ได้ว่าชาติตัวเอง <laughs> ชาติที่แล้วหรือว่าที่ชีวิตที่ผ่านมาเป็นชาติดีหรือชาติชั่ว ถ้าเรามีจิต มองเห็นมีสติ รู้สึกตัวมองเห็นตรงนี้เราจะได้แก้ไข ตนเองให้ดีขึ้น บางครั้งเราไม่ต้องไปคิดแก้ไขคนอื่นหรอกครับคนอื่นเราแก้ไขเขาไม่ได้หรอกครับสิ่งที่แก้ไขได้ก็คือเราพยายามแก้ไขตนเองให้ดีขึ้นนั่นเอง วันนี้สิ่งที่ อยากจะบอก เป็นธรรมะร้อนๆก็พูดเรื่อยเปื่อยพูด เพื่อให้มันคลายร้อนหรือว่าพูดให้มันร้อนขึ้นก็ยังไม่รู้ครับวันนี้ก่อนที่จะนอน <laughs> ก็มีธรรมะร้อนๆมาฝากญาติโยม เพื่อจะได้เป็นการกระตุ้น กระตุ้นความรู้สึกว่าจิตใจนั้นสำคัญ สำคัญว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่การกระทำและคำพูด เพราะว่าการกระทำคำพูดสิ่งต่างๆเนี่ย มันสามารถ ดัดแปลงหรือว่าดัดได้ เรียกว่าดัดจริต เออ ทำตัวเป็นคนดีกิริยามารยาทเป็นคนดีอย่างนี้ คำพูดแลคนดีโอ้ยเดินยิ้ม เอ่อ การกระทำเดิน เอ่อ สำรวมอย่างนี้ <laughs> เออ บางทีมันก็ตลกตลกเหมือนกัน แต่ว่าจิตใจครับ จิตใจอำมหิตเลยก็มีบางที ฉะนั้นเราลองหันมามองสิครับ ระลึกชาติได้ว่าจิตใจเราเป็นอย่างไร เพราะว่าสิ่งที่อยากจะบอกก็จิตใจนี่แหละครับ สำคัญ บางทีเรายิ่งยิ่งยิ่งเป็นพระเนี่ย เราลองหันกลับมามองจิตใจเรา ว่าจิตใจเรามีความโลภโมโทสันขนาดไหน เออ เรามีความทะยานอยากเท่าไหร่ เรามีความโกรธคนนู้นเกลียดคนนี้ มีความหงุดหงิดฟุ้งซ่านขนาดไหน เราลองมาดู แล้วก็ดูสิ เราลองถ้าเรามองเห็นจิตเราเราดูสิว่าจิตเราวันวันหนึ่งมันหลงไปบ่อยไหม หรือว่า เรายังไม่รู้สึกตัวเลย เออ เรารู้จักไหมว่าหลงเป็นอย่างไร รู้สึกตัวเป็นอย่างไร ฉะนั้นมีสติรู้จักจิตนะครับ สำคัญครับ คือว่ามีสติ ทำให้เรารู้จักจิต การฝึก ความรู้สึกตัวนี่แหละครับ ทำให้เรามีสติ เพื่อทำให้เรารู้จักจิตใจของเรา เราจะรู้ว่าจิตใจของเรา มีความโลภ ขนาดไหน จิตใจของเรา ยังมีความโกรธ มากน้อยเพียงใด จิตใจของเราหลงเพลินกับ รูปรสกลิ่นเสียงสิ่งต่างๆ เพลิดเพลินเผลอขนาดไหนนั่นเอง เพราะว่า พุทธศาสนาบอกว่าผู้ปฏิบัติอันดับแรกก็ต้อง ละกิเลสสามตัวนี่แหละครับให้ได้คือ โลภโกรธหลง ฉะนั้นเราจะรู้ได้ก็ด้วยการมีสติ เมื่อมีสติเราจะรู้จักจิต แล้วจิตจะเห็นเลย จิตการทำงานของจิตก็คือความคิดนั่นเอง เราจะรู้จัก ว่าอะไรเกิดขึ้น เพราะจิตเป็นธาตุรู้นั่นเอง เราจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรา ไม่มีใครคนอื่นเขาไม่รู้หรอกครับว่าเราคิดอะไร จิตเราเป็นอย่างไร จิตเราโลภโกรธหลงอย่างไร ไม่มีใครรู้หรอกครับ จิตเราชอบเราชัง ไม่มีใครรู้หรอกครับ เรารู้ตัวของเรา ดีที่สุดอืมคนอื่นไม่มีใครรู้จักเราเท่ากับตัวเราเอง อ่าฉะนั้นจิตใจเราเป็นอย่างไร อ่าเราลองหันมาดูจิตใจตนเองเราไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่นหรอกครับ เราฉลาดเราหลุดพ้นเราเป็นทุกข์น้อยเป็นทุกข์มากนั่นก็อยู่ที่ดวงจิตของเรา เราไม่ต้องไปบอกใครก็ได้ครับว่าเราหลุดพ้นแล้วหรือว่าเราไม่ต้องไปบอกใครก็ได้ว่าเรากิเลสมากน้อยแค่ไหนอืมเราไม่ต้องไป <laughs> บอกใครก็ได้ว่าเราลึกชาติชั่วของเราว่าโอ้ยตลอดเวลาเรานี่มันชาติชั่วจริงๆ ถ้าเรามีสติ รู้จักจิตตรงนี้เราจะระลึกชาติได้จริงๆครับว่า ชีวิตที่ผ่านมาเราเป็นอย่างไร เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาเพื่อจะได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆกับธรรมะ ธรรมะ ธรรมะคลายร้อนหรือว่าธรรมะเพิ่มความร้อนก็ยังไม่รู้เออ มีหลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องการเออนอน นอนนอนถือว่าเป็นความชั่วหรือตื่นมาเอ่อทำชั่ว เนี่ยอะไรมันชั่วมากกว่ากันหรือว่าการนอนแบบรู้สึกตัวดูลมหายใจกับการนั่งสมาธิ แล้วฟุ้งซ่านแล้วหลับอะไรดีกว่ากัน อ่าก็ ลองพิจารณาดูนะครับมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเราชอบสิ่งใดเราก็ว่าสิ่งนั้นถูกเราไม่ชอบสิ่งใดเราก็ว่าสิ่งนั้นไม่ถูกนะชอบสิ่งใดเราก็ว่าสิ่งนั้นถูกเราก็ทำไปถ้าเราคิดว่าสิ่งไหนถูกต้องเราก็ทำไปสิ่งไหนไม่ถูกต้องเราก็ควรจะละเสียนะเราชอบสิ่งใดเราก็ทำสิ่งนั้นอืมแล้วอ่ามันจะเป็นเหตุแล้วมันจะเป็นผลตามมาเจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาเพื่อจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยเจริญพร